สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรรักษาฝ้าหน้าขาวแบบเร่งด่วนเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ น้ำส้ม apple cider นะคะ ในส่วนของน้ำส้ม apple cider นะคะเขาจะช่วยปรับสภาพผิวนะคะให้ขาวกระจ่างใสนะคะในส่วนของน้ำส้ม apple cider ก็จะมี vinegar นั้นจะช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลงนะคะช่วยรักษาสิวเสี้ยนได้ทั้งยังสามารถปรับสภาพผิวที่เสื่อมสภาพผิวที่หมองคล้ำโดยผิวที่หยาบกร้าน และก็ช่วยต่อต้านแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะช่วยกระจัดรอยเหี่ยวย่นเล็กๆบนใบหน้าของเราช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าจางลงทำให้สีผิวดูกลมกลืนกันมากขึ้นนะคะช่วยให้ผิวนุ่มใสนะคะ เราจะใช้น้ำส้ม apple cider อยู่ที่1ช้อนชานะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวแทนได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะช้อนตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือน้ำผึ้งในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะช่วยสมานแผลช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ในส่วนของ น้ำผึ้งนะคะเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ก็จะช่วยสมานแผลดีๆได้ต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยให้ฝ้ากระจางลงนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 2-3 ช้อนชาหรือแล้วแต่ดูอัตราส่วนตรงนี้นะคะ ใส่ไปก่อนหลังจากนั้นเรามาคนเลยค่ะสูตรพอกสูตรนี้สามารถทำได้ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะนี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เรามาพอกกันเลยค่ะนี่ค่ะอาวุธเรา พอกเลยค่ะ ทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ หน้าขาวไวมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ นี่ค่ะเราทาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วเราก็ไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนล้างออกแล้วนะคะนี่เลยนะคะ ทุกคนหน้าตาสดๆร้อนๆล้างมาให้ดูเลยนะคะ หน้าใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอยนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ